ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ผลของการให้ทานแบบต่างๆ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับแก้กรรมหน้า 75 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 22 หน้าที่ 192 ข้อที่ 148 ภิกขุทั้งหลาย สัปปุริสทาน5ประการนี้ 5ประการเป็นอย่างไรเล่า คือ 1. ย่อมให้ทานด้วยศรัทธา 2. ย่อมให้ทานโดยเคารพ 3. ย่อมให้ทานโดยการอันควร 4. เป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทาน 5. ย่อมให้ทานไม่กระทบตนและไม่กระทบผู้อื่น ภิกขุทั้งหลาย สัปบุรุษ ครั้นให้ทานด้วยศรัทธาแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มาก และเป็นผู้มีรูปสวยงาม น่าดู น่าเลื่อมใส ประกอบด้วยผิวพรรณงามยิ่งนัก ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ครั้นให้ทานโดยเคารพแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มาก และเป็นผู้มีบุตร ภรรยา ทาส คนใช้ หรือคนงาน เป็นผู้เชื่อฟัง เงี่ยโสตลงสดับ คำสั่ง ตั้งใจใคร่รู้ ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ครั้นให้ทานโดยการอันควรแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มาก และย่อมเป็นผู้มีความต้องการที่เกิดขึ้นตามการบริบูรณ์ ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ครั้นเป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทานแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มาก และเป็นผู้มีจิตน้อมไป เพื่อบริโภคกามคุณห้าสูงยิ่งขึ้น ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ครั้นให้ทานไม่กระทบตนและไม่กระทบผู้อื่นแล้ว ย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคทรัพย์มาก และย่อมเป็นผู้มีโภคทรัพย์ไม่มีภยันตรายมาแต่ที่ไหนๆคือจากไฟ จากน้ำจากพระราชาจากโจร จากคนไม่เป็นที่รักหรือจากทายาท ในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกขุทั้งหลาย นี้แลสัปปุริสทาน5ประการ